มาแล้วเฟียบอง เฟียบอง อย่าดันน้องไปไกลนะลูก เฟียบอง มาเร็วมาเร็ว หาพ่อเร็ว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  เร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ชิบหายแล้ว เฟิสนกซะด้วย มาพ่อเร็วเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว มาเฟียบองเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็ว เฮียลงพื้นเหรอ มามาพ่อเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็วอีกหน่อยนึงหน่อยนึง เออ เก่งมาก